ตอนนี้ครับเที่ยงคืนกับสี่สิบหกนาทีเที่ยงคืนกับสี่สิบหกนาทีผมจะเล่าประสบการณ์หลอนหลอนหลอนประสบการณ์จริงนะครับประสบการณ์จริงแต่ว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกิดกับตัวผมถ่ายทอดรับฟังมาแบบสดๆร้อนๆเมื่อตอนเย็นนี้และพยายามที่จะจำจำทุกอย่างเพื่อที่จะเอามาเล่าแล้วมีอรรถรสในการรับฟังนะครับ อ่ะเริ่มกันเลยครับ อ่าเมื่อช่วงเย็นฮะเจอ เอาเป็นนามสมมุติเอาเป็นนามสมมุตินะฮะเมื่อช่วงเย็นเจอเจอคุณเอนะฮะคุณเอเป็นเป็นคนที่รู้จักกันแกเปิดเปิดร้านตัดผมฮะแกเปิดร้านตัดผมนะครับและ ในช่วงสถานการณ์โควิดใช่ไหมฮะภาครัฐออกให้ปิดร้านไม่ให้ไม่ให้เปิดให้บริการใช่ไหมฮะเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า แบบนี้นะฮะคุณเอเนี่ยหลังจากนั้นได้ยินประกาศจากภาครัฐเสร็จปุ๊บ แกก็นั่งคิดและทบทวนครับนั่งคิดและทบทวน อยู่ประมาณวันสองวันว่าอ่ะในเมื่อตัดผมก็เปิดไม่ได้ เลยตัดสินใจครับเดินทางจากกรุงเทพกลับบ้านกลับภูมิลำเนาที่ต่างจังหวัดฮะ นะฮะ หลังจากที่กลับไปเนี่ยหลังจากที่กลับไปนะฮะ แกก็เก็บตัวเลยอยู่ในบ้าน สิบสี่วันนะฮะตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขนะ หลังจากครบสิบสี่วันครับแกออกนอกบ้านมาฮะ เดินทางออกมาตอนนั้นเนี่ยเป็นเวลาประมาณสักสองทุ่มกว่าๆใช่ไหมแล้วแกก็เดินออกมาซื้อบุหรี่ อ่าเดินออกมาซื้อบุหรี่เสร็จปุ๊บก็เดินกลับเข้าบ้านร้านกับบ้านแกอยู่ไม่ไกลระหว่างทาง แกก็เดินมา เดินดูดบุหรี่มาหยุดตรงที่บึงอ่างเก็บน้ำนะฮะ ซึ่งมันเป็นทางที่จะต้องผ่านไปถึงบ้านแกครับ อ่าริม ริมบึงอันเนี้ยมันจะลมเย็นลมกันโชกใช่ไหมแกก็ดูดดูดบุหรี่ไปด้วยนั่งสไลด์โทรศัพท์เล่นโทรศัพท์ดู Facebook ของตัวเองไปเรื่อยๆฮะหลังจากนั้นฮะ เล่นไปอยู่ได้สักประมาณ สามสี่ นาทีครับ แกมีความรู้สึกเหมือนมีคนฮะ เหมือนมีคนมานั่งยองๆแกรู้สึกเหมือนมีคนมานั่งยองๆอยู่อยู่ฝั่งซ้ายของตัวเองฮะห่างไปประมาณสักประมาณ สองสาม เมตร ระยะ สองสาม เมตรรู้สึกเหมือนมีคนมานั่งนั่งยองๆอะฮะ อ่าแล้วก็ดูดใบจากดูดใบจาก เห็นเป็นไฟแดงๆเลยนะ แล้วต่างจังหวัด อย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วใช่ไหมฮะมืดค่อนข้างมืดมากค่อนข้างมืดนะฮะ นะครับหลังจากนั้นแกหันกลับไปครับ แกเจอ ลุงคนหนึ่งครับ เป็นลุงที่อยู่ในละแวกบ้านใกล้เคียงกับแกนั่นแหละฮะถัดกันออกไปอีกสักประมาณ ห้าหก หลังนะครับอ่าเป็นลุงที่รู้จักกันนะฮะเป็นลุงที่รู้จักกันเคยเคย เคยให้แกเหลาเบ็ดตกปลาให้แกทำทุ่นทุ่นตกปลานะฮะทำทุ่นตกปลาทำอะไรอยู่อย่างนี้เป็นประจำนะฮะ อ้าว ลุง มานั่งทำอะไรครับดึกดื่นดื่นแล้วทำไมไปนั่งยองๆลุงแกก็ไม่ตอบครับ นั่งดูดใบจาก ลุง ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ทำไมมานั่งอยู่ตรงนั้นแล้วเดินมายังไงทำไมผมไม่ได้ยินเสียงเลยเดินมายังไงทำไมผมไม่ได้ยินเสียงเลยครับ ลุงแกก็ไม่ตอบถามยังไงแกก็ไม่ตอบครับ เสร็จปุ๊บคุณเอหันกลับไป เพื่อที่จะรับลมเย็นๆครับ ที่ที่จากบึงบึงบึงหนองน้ำเนี่ยนะฮะ หันกลับมาอีกทีนึงลุงแกหายไปแล้วฮะ ลุงแกหายไปแล้วครับ แกก็ตกใจ เฮ้ยทำไมไปไวจังวะ ทำไมไปไวจังวะ แกก็ตกใจครับ แต่แกก็ไม่ได้คิดอะไรนะแกก็ไม่ได้คิดต่ออะไรฮะ หลังจากนั้น ดูดบุหรี่หมดเล่นเฟซเสร็จปุ๊บแกเดินกลับไปอีกประมาณ ร้อยเมตรเดินกลับเข้าบ้านครับ เดินกลับเข้าบ้าน นะฮะ แกก็ อาบน้ำนอนอาบน้ำนอน นะเช้ามาครับ แกมาคุยกับพี่สาวของแกครับบอกว่าเฮ้ย เมื่อคืน เจอลุงบัติ ถามอะไรแกก็ไม่ตอบนั่งยองๆนั่งยองๆดูดใบจากถามยังไงก็ไม่ตอบแต่หันมาอีกทีนึงหายไปไหนก็ไม่แล้วก็ไม่รู้ หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ แกคุยกับพี่สาวแกเสร็จปุ๊บหันไป พี่สาวแกบอกอ๋อ ลุงบัติเหรออืม แกเป็นอย่างนี้แหละพักหลังแกทำตัวแปลกๆแกทำตัวแปลกๆเหรอเออโอเคโอเคคืนต่อมา คืนต่อมาครับ คุณเอเดินออกไปเล่นโทรศัพท์ ที่หน้าริมบึงอีกอีกครับเพื่อจะไปรับลมเย็นๆแล้วก็นั่งเล่น เฟซบุ๊ก ของตัวเองครับ แกเจอลุงบัติอีกแล้วครับคืนที่สองเจอลุงบัติอีกแล้วครับ พายเรือมาครับ พายเรือเป็นเรือพายนะฮะ เป็นเรือพายพายมาอยู่พายแบบมืดๆไม่มีไฟฉายไม่มีไฟส่องสว่างหน้าเรือด้วยฮะพายเรือผ่านหน้าแกไปแกก็ตะโกนทัก ลุงบัติ ลุงบัติเอาโทรศัพท์ โทรศัพท์เปิดหน้า เฟซบุ๊ก อยู่ใช่ไหมแกก็ทักเหมือนให้ให้ลุงบัติเห็นนะฮะ อ่า ลุงบัติก็ไม่หันมามองเขาครับ พายเรือ พายเรือไปผ่านแกไป หลังจากนั้น คุณเอมีความสงสัยเนี่ย ว่ามีความสงสัยและความกังวลใจว่าเฮ้ย ลุงลุงลุงบัติเนี่ยเขาไม่พอใจอะไร กูเปล่าวะลุงบัติเขาไม่พอใจอะไรกูเปล่าวะ คืนที่แล้ว มานั่งคุกเข่าดูดใบจากกูถามก็ไม่ตอบอันนี้คือเขาเขานึกในใจนะกูถามก็ไม่ตอบมาคืนนี้พายเรือผ่านกูอีก กูตะโกนเรียกก็ไม่ตอบกู ทั้งๆที่แม่งอยู่ไม่ได้ไกลเลยกูยืนอยู่บนฝั่งใช่ไหมฮะเขายืนอยู่บนฝั่งเนาะอ่าบึงน้ำเนี่ยมันถัดมันห่างกันไปอีกประมาณสี่เมตรเนี่ยฮะแกพายเรือผ่านหน้าแกไปโดยที่ตะโกนเรียกเอาโทรศัพท์ ทำสัญลักษณ์ว่าเฮ้ยผมอยู่นี่ลุงบัติทักทายตามปกติของคุณเอครับ กำความสงสัยนี้เดินเข้าบ้านฮะ กำความสงสัยนี้เดินเข้าบ้านครับ เมื่อเดินเข้าไปในบ้านตอนนั้น เวลาประมาณประมาณเวลาประมาณสี่ทุ่ม เดินเข้าบ้านแกอาบนงอาบน้ำอะไรเรียบร้อย นะฮะออกมาหยิบเบียร์เย็นๆนั่งกิน เจอยายแกนะฮะยายของคุณเอนะฮะ ยายของคุณเอ คุณเอก็ถามว่า ยาย ลุงบัติแกเป็นอะไร ผมเจอแกสองรอบแล้ว ทักแกแกไม่ตอบเลยเมื่อคืน ก็เจอแกนั่ง ยองๆนั่งคุกเข่านั่งยองๆดูดใบจาก ห่างกับผมอยู่ประมาณ สามสี่ เมตร เมื่อสักครู่นี้ก่อนหน้านี้ที่ที่ผมจะเข้าบ้านมาผมก็เจอแกพายเรือผ่านไป แกก็ไม่ตอบผม แกก็ไม่ตอบผมครับ ยายยายของคุณเอได้ยิน ปุ๊บ ยายถามว่าจริงเหรอ เอ็งเจอไอ้บัตรจริงเหรอ เอ็งเจอไอ้บัตรจริงเหรอแน่ใจเหรอว่าเอ็งเจอไอ้บัตรจริงเหรอ ข้าจะบอกอะไรให้เอ็งฟัง ไอ้บัตร มันเสียไปเมื่อ สามสี่ สัปดาห์ที่แล้วแล้ว ไอ้บัตรมันเสียไปเมื่อ สามสี่ สัปดาห์ที่แล้วแล้วครับ ฮะ ด้วยความที่คุณเอไม่รู้ครับเพราะว่าคุณเอเนี่ย คุณเอเนี่ยอยู่ที่กรุงเทพและช่วงโควิดครับเดินทางกลับไปต่างจังหวัด นะฮะเพราะอยู่กรุงเทพไม่ได้ฮะไม่รู้จะหารายได้ ไม่มีอะไรกินฮะเอาง่ายๆแต่กลับไปไปเจอ ไปเจอลุงบัติ ซึ่งลุงบัติเสียชีวิตมาก่อนหน้านี้ประมาณ สามสี่ สัปดาห์ สามสี่ สัปดาห์ คุณเอก็ กำความสงสัยยายพูดอำหรือเปล่าวะ อำจริงหรือเปล่าวะ แต่ก็ไม่กล้าถามยาย ตามตรงนะฮะ เช้ามามาถามพี่สาว เช้ามามาถามพี่สาว เฮ้ย เมื่อคืนน่ะ ที่กูเล่าเรื่องนี้เรื่องลุงบัติให้ฟังอ่ะ มึงได้ฟังใช่ไหม กูเห็นมึงตอบกลับมากับกูแค่อืมโอเคตามนั้น พี่สาวแกบอกว่า เออ กูฟังมึงกูได้ยินหมด ลุงบัติเสียไปแล้วเสียไปเมื่อสามสี่อาทิตย์แล้ว แต่กูไม่อยากจะพูดให้มึงกลัว ก่อนหน้านี้ ก็ไม่เคยมีใครเห็นลุงบัตินะ ก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยมีใครเห็นลุงบัติเลย ถือว่ามึงโชคดีนะ มึงเจอลุงบัติเขา คุณเอบอกว่า ด้วยความที่ไม่รู้ครับว่าแกเสียชีวิตไปแล้วนะฮะแกเสียชีวิตด้วยด้วยด้วย โรคประจำตัวแกนะฮะแกดื่มดื่มดื่มสุราเยอะไปหน่อยตับแข็ง ตายนะฮะไม่ได้เสียชีวิตด้วยโควิดนะฮะ ลุงบัติ แกไม่ทราบมาก่อนว่าลุงบัติเสียชีวิตไปแล้วแกมานึกย้อนหลังว่าเออ วันแรกคืนแรกที่เห็นลุงบัติ นั่งดูนั่งยองๆดูดบุหรี่ ทักก็ไม่ตอบคืนที่สองเมื่อคืน เจอพายเรืออยู่ทักก็ไม่ตอบ คราวนี้แกตกใจมากครับ พอแกมารู้จักยายแกมารู้จักพี่สาวแกว่าลุงบัติเสียชีวิตไปแล้วแกตกใจมากอึ้งไปเลยฮะ แกบอกในในความรู้สึกที่เจอตอนนั้นหลังจากที่ได้คำได้รับคำตอบจากจากจากยายแกกับพี่สาวแกเนี่ย วินาทีที่พี่สาวแกเล่าเนี่ยขนลุกไปทั้งตัวแขนแกนี่ขนลุกเลยฮะ นะครับ จากอีกวันหนึ่งมาแกรีบไปตลาด แกรีบไปตลาดเลยฮะ ไปซื้อผลไม้ไปซื้ออะไรมาแล้วก็มาทำบุญอุทิศส่วนกุศลมาไหว้พระตอนเช้านะฮะแล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้กับลุงบัติ นะครับหลังจากนั้นแกก็กลับมาอยู่ที่กรุงเทพ ได้เมื่อสองวันที่แล้วแกกลับมาอยู่ที่กรุงเทพมาดูร้านตัวเองร้านตัดผมของตัวเองนะฮะเพราะว่าหายไปนานหายไปนานกลับมาดูร้านตัดผมของตัวเองว่ายังอยู่สภาพดีไหมมีขโมยมีอะไรงัดไหมแล้วเมื่อตอนเย็นวันเนี้ยผมเพิ่งได้ไปเจอเขามาเขาก็เล่าให้ฟังเขาก็เล่าให้ฟังนะฮะผมก็เลยเอามาถ่ายทอดเอาเลยเอามาถ่ายทอดครับ เรื่องแบบนี้เรื่องแบบนี้ จริงๆแล้วมันมีมันมีจริงเนาะมันมีจริงใช่ไหมฮะ คนที่ไม่รู้ว่าคนคนคนนี้ตายแล้วไม่ได้เจอกันมาตั้งนานแล้วแล้วอยู่ๆแล้วอยู่ๆมาเจอวิญญาณดวงวิญญาณแบบนี้ใครเคยได้ยินบ้างไหมฮะ อ่ะนะครับเรื่องนี้จบนะครับผมก็สรุปไม่ได้นะว่ามันเป็นที่อะไร